สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ หลังจากที่ผมทำคลิปนะครับตัว E-Class ที่เป็นปรับโฉมไปแล้วนะครับ เป็นรุ่น E300 AMG Dynamic นะครับ แล้วก็ E220D AMG Sport นะครับ วันนี้มีรถมาส่งเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็น E300e Avantgarde นะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นดีเซลจะมี 1 รุ่นก็คือ E220D AMG นะครับที่บอกไป แล้วก็ E300 เนี่ยจะมี 2 รุ่น รุ่นที่ทำรีวิวไปแล้วจะเป็น AMG Dynamic นะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น Avantgarde นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูดีไซน์นะครับ รุ่นนี้ว่าปรับโฉมจากรุ่น 300 ก่อนที่จะเป็น Minor Change ยังไงนะครับ สำหรับมิติของตัวรถนะครับ ความกว้างของตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ 1,907 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของความยาวนะครับ ตั้งแต่หน้ากระจังจนถึงท้ายรถนะครับ จะอยู่ที่ 4,988 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสูงนะครับ ตัวรถนี่สูงจากพื้นนะครับ อยู่ที่ 1,463 มิลลิเมตรครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของตัวรถนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะเป็น 2 ขีดนะครับ ตรงนี้ คู่กันนะครับ จะให้ความรู้สึกหรูหรา แล้วก็ยังให้ความรู้สึกดูสปอร์ตดุดันด้วยกระจังหน้าแบบดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ ขีดแบบนี้ ถ้าผมเคยเห็นเนี่ยจะคล้ายๆกับไมบัคเลยนะครับ ตัวที่แบบเป็นรุ่นแบบ S-Class ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ดูหรูหราไปด้วย แล้วก็ดู มองตอนแรกผมชอบมากเลย เพราะมันดูแบบสปอร์ตมากนะครับ ทั้งหรูหราทั้งสปอร์ตไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะครับ แต่ว่าดูรวมๆแล้ว ผมชอบ ผมว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวโครเมียมตัวนี้จะเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเน้นอาจจะดูให้ดูหรูหรานะฮะ ปกติตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสีเงินเหมือนโครเมียมเหมือนกัน แต่นี้เขาใส่สีดำมา ก็จะ match เข้ากับตัวนี้นะครับ จะสีเป็นดำ ดำเงาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็ยังมีให้เป็นระบบ ABA นะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาด้วยนะครับสำหรับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของเบนซ์ตอนนี้นะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเราจะเน้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ ตัวไฟ daytime ก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เวลาเปิดมาก็จะค่อนข้างสวยเลยนะครับ ชุดไฟหน้าทั้งหมดก็จะเป็น LED นะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในโคมนี้โคมเดียวเลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ตรงฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีสันขึ้นมาตรงนี้นะครับ 2 อัน ก็เขาเรียกว่า power dome นะครับ ก็ทำให้รถดูบึกบึนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ต อาจจะด้วยเรื่องของอากาศพลศาสตร์อะไรต่างๆ ที่ลมผ่านตรงนี้ขึ้นมาที่กระจกอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ ดูแล้วมันสวยครับ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ สำหรับล้อแม็กนะครับ แม็กตรงนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ แต่ว่าตัวขนาดหน้ายางนี้จะไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนของล้อหน้านะครับ จะได้ยางขนาด 245/45 R18 นะครับ ลายแม็กก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทั้ง 4 ล้อ หน้าตรงนี้จะเงานะครับ ข้างในตรงนี้จะออกสีเทานะครับ แต่ก็เป็นเหมือนเมทัลลิกด้วยนะครับ เวลาโดนแดดก็ระยิบระยับสวยงามเลยนะครับ สำหรับล้อหลังนะครับ อย่างที่บอกก็คือเท่ากันเลย 18 นิ้วนะครับ ลายเดียวกันนะครับ ยางหลังจะอยู่ที่ 275/40 R18 นะครับ หน้ายางด้านหลังจะกว้างกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูตรง ประตูนะครับ ประตูจะเป็นแบบ keyless go นะครับ เราสามารถพกกุญแจไว้ในกระเป๋านะครับ แล้วก็สามารถล็อกรถ เปิดล็อกนะครับ จากตรงประตูได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดรีโมทนะครับ ตัวนี้มีให้ในรุ่น Avantgarde ด้วยนะครับ รุ่นก่อนไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Blind Spot นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบช่วยเตือนเวลามีรถมาในจุดอับนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยก็จะเตือน เพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้เราไม่ชนรถคันข้างๆ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับ อันนี้ตาม step ผมเลย ผมสูง 168 นะครับ เวลานั่ง อันนี้ดูสูงไปนิดนึงนะครับ หัวเกือบจะชน แต่ว่าตรงนี้มันจะถูกยกสูงขึ้นมานะครับ เราก็สามารถปรับเบาะตรงนี้ได้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่ อันนี้คือตำแหน่งนั่งปกติที่นั่ง นะครับ ข้างหน้าก็ค่อนข้างเหลือเยอะ เวลานั่งก็ค่อนข้างสบายนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามี memory ด้วยด้านข้างนะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับ ตรงนี้ จะเป็นเหมือนลายอลูมิเนียมแบบคล้ายๆไม้ อะไรคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นลายถักนะครับ ประมาณนี้ สวยเงางามนะครับ เดี๋ยวดีไซน์ตรงนี้เดี๋ยวไปเน้นอีกทีตอนนั่งฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวผมนั่งข้างหลังให้ดูครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้เวลานั่งไปแล้วก็ E-Class เป็นรถที่นั่งสบายอยู่แล้วครับ ข้างบน headroom ก็เหลือประมาณฝ่ามือนึงนะครับ นั่งเข้ามาแล้วก็ถ้านั่งเต็มๆหลังเลยนะครับ ช่วงขาก็ เกือบๆจะพอดีนะครับ แต่ถ้าคนที่สูงกว่าผมก็เหมือนจะ สั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าผมเนี่ยผมนั่งสบายมากนะครับ ด้านข้างตรงนี้มีม่านบังแดดด้วยนะครับ เวลาเดินทางไกลแดดส่องก็อันนี้ขึ้นมาปิดได้นะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะมีช่องปรับ ลมแอร์นะครับ สามารถปรับแรงลมได้จากตรงนี้ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะปรับตามด้านหน้านะครับ ช่องต่อ USB Type C ตรงนี้มีให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ หรือว่าเอาแจ็คที่ชาร์จนะครับ มาเสียบตรงนี้ได้นะครับ ที่พักแขนตรงกลางนะครับ มีให้แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำ2อันนะครับ สามารถวางแก้วได้นะครับนี่ หรือว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ช่องเก็บของเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากไว้ใส่ได้ เวลาเดินทางนั่งตัวนี้ก็ค่อนข้างสบายครับมีที่เท้าแขนให้นะครับ แล้วก็นี่ ถ้าฝนตกนะครับเราเก็บร่มไว้หลังรถนะครับสามารถกดตรงนี้ นี่เปิดช่องนี้นะครับเพื่อหยิบของ ข้างหลังได้เลยนี่นะครับ ตรงนี้ก็ออกแบบมาเพื่อความสะดวกของลูกค้านะครับนี่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับดีไซน์ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะครับไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟ LED Full LED เลยนะครับทุกดวงเป็นหลอด LED หมดนะครับแล้วก็ความพิเศษของไฟท้ายรุ่นนี้ก็คือเวลาเปิดไฟกลางคืนนะครับถ้ามีแสงสว่างมากเนี่ยตัวไฟเขาก็จะสว่างขึ้นนะครับแต่ถ้าแสงสว่างน้อยนะครับไฟก็จะ drop ลงอันนี้มีประโยชน์ยังไงก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลามีรถขับตามเรามานะครับแสงของไฟท้ายเราเนี่ยสว่างเพียงพอที่เขาจะเห็นตำแหน่งรถเราได้ชัดเจนแต่ว่าจะไม่ไปแยงตาเขาก็คือไม่เป็นรบกวนคันหลังนะครับก็เพื่อ เพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานั่นเองนะครับ เราไม่ใช่แบบโหสว่างมากๆถ้าเราเคยขับรถตามรถวัยรุ่นที่เขาแต่งไฟแบบจ้าๆบางทีเรามองแล้วตาเราก็จะพลาดใช่ไหมครับแต่อันเนี้ย benz ดีไซน์มาเพื่อทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะคนขับคนขับตามหลังด้วยนะครับอันนี้ผมว่าใส่ใจดีนะครับผมชอบ ดีไซน์ด้านล่างนะครับตัวปลายท่อเนี่ยจะเป็นดีไซน์เหมือนปลายท่อคู่นะครับตัวนี้ก็จะให้ความเขาเรียกว่า สปอร์ตนะครับพอมองจากท้ายรถจะดูเหมือนมีปลายท่อจริงๆแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแค่ปลายชุดกันชนนะครับท่อก็ออกจริง2ท่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เชื่อมกับตัวนี้แต่เป็นท่อที่ออกมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของที่ชาร์จไฟนะครับสามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้เลยเรามีอะแดปเตอร์แถมให้นะครับตัวนี้ เสียบตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบไฟบ้านนะครับ ชาร์จไฟตัวนี้ประมาณ4ชั่วโมงเต็มนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟแล้วก็วิ่งได้ประมาณ 45-50 กิโลนะครับโดยประมาณ ที่เปิดฝาท้ายนะครับด้านนี้กดตรงใต้โลโก้ตรงนี้หรือว่าจะเปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้กดค้างนะครับก็จะเด้งขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ปิดนะครับสามารถกดปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นกลุ่มไฟฟ้านะครับ อ๋อลืมบอก พื้นที่สัมภาระนะครับ ตรงนี้จะมีตัว แบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับแต่ว่าก็พื้นที่ก็ยังพอมีเยอะอยู่นะครับ ถ้าจะใส่ของเพิ่มแล้วก็สามารถกดจากตรงนี้นะครับเป็นตัวปลดล็อกนะครับ สองฝั่งเลยนะครับแล้วก็เปิด ตัวนี้สามารถเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้นะครับ ในส่วนของ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าต้องเติมน้ำมันที่ ออกเทน 95 นะครับก็แนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์95 ก็ได้แต่ถ้าเติม 95 ล้วนได้ก็ดีนะครับแล้วก็ตัว นี้จะเป็นบอกลมนะครับเรา ขอบเราของเราเนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับลมที่เติมก็ถ้าบรรทุกไม่เยอะก็ 32 ด้านหน้า 37 ถ้าเติมเยอะถ้านั่งเยอะนะครับ ด้านหลังก็ 35 นะครับถ้าบรรทุกหนักก็ 47 นะครับ ตรงนี้ดูจากตรงนี้ได้ สำหรับยางนี้นะครับก็จะเป็นยางรันแฟตนะครับยางแตกก็ยังสามารถวิ่งต่อได้นะครับ อันนี้ก็ในเรื่องของความปลอดภัยแต่ว่ายางรันแฟตก็จะมีราคาที่สูงกว่ายางเรเดียนธรรมดานิดหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของดีไซน์ด้านคนขับนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อม memory นะครับตัว memory ของฝั่งคนขับเนี่ยก็จะ mem ตัวเบาะด้วย กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ระดับของพวงมาลัยด้วยอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับเผื่อเรามี คนหนึ่ง2คน3คนนะครับก็เลือกกันเลยคนละเบอร์แล้วก็ปรับทุกอย่างไว้ให้เข้ากับเรานะครับเวลาขึ้นมาก็สามารถใช้ได้เลยกดใช้โดยที่ไม่ต้องมาปรับทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ก็ ค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น3ก้านคู่ไม่ใช่ครับข้างล่างนี้มันจะมีช่องตรงกลางนะครับก็จะเป็น3ก้านนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยของก้านเนี่ยก็จะเป็นตัวควบคุมของหน้าจอตรงนี้นะครับนี่ นะครับนี่สามารถทัชจากตรงนี้ได้เลยเมนูต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันก็สามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้นะครับ หรือจะปรับตัวหน้าจอนะครับปรับรูปแบบของจอนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นจอแบบสปอร์ตนะครับนี่ก็สามารถกดได้นะครับตัวนี้จอก็จะเปลี่ยนนะครับดีไซน์มันเป็นจอแบบว่า Full LED เลยนะครับยาวจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมของจอฝั่งด้าน ตัวสื่อบันเทิงตรงนี้นะครับจอตรงนี้สามารถเปลี่ยนเมนูต่างๆก็ทัชจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าลูกค้าจะใช้แบบทัชสกรีนที่หน้าจอเลยก็ได้นะครับตัวนี้สมมตินี่ครับ เรากดเข้าไปเราก็สามารถปรับเมนูปรับเบาะปรับอะไรอย่างนี้ได้ไฟเรืองแสงรอบคันอะไรเนี้ยครับจะมีไฟเรืองแสงให้เราสามารถปรับสีนะครับสีของไฟเรืองแสงเนี่ยมีถึง64เฉดสีเลยนะครับหรือจะทำแบบหลากสีนะครับรถก็สามารถปรับเปลี่ยนโทนสีได้ตามที่เราเลือกนะครับนี่นะฮะมันก็จะสามารถเปลี่ยนได้หลายสีสีนี้มองไม่อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับในกล้องนี่ เป็นสีเขียวก็ได้นะครับนี่ปรับได้หลายรูปแบบมากเลยนะครับตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับยังสามารถ ควบคุมจากตัวนี้ได้นะครับ ตัว touchpad ด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อนจากตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับเมนูต่างๆ จากตัว touchpad ตรงนี้ได้ แล้วก็เมนูด้านข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ ถ้าเราใช้งานนะครับมันจะเริ่มตั้งแต่โหมด Eco นะครับ ตัวเครื่องยนต์พวงมาลัยแล้วก็ตัวระบบ Traction นะครับ ก็จะเน้นไปที่ตัว Comfort นะครับ ก็จะเน้นประหยัดนะครับ แล้วก็ตัว battery level ตัวนี้ก็จะเป็นการเก็บไฟไฮบริดไว้ ถ้าเราจะไปใช้ในที่ที่รถติดหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว Electric ตรงนี้ก็จะเน้นใช้ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ เครื่องก็จะเป็นใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว แล้วก็ Comfort ก็เครื่องยนต์ Comfort พวงมาลัย Comfort นะครับ ESP ก็จะเป็น Comfort เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะตอบสนองเร็วกว่าตัว Eco แต่ว่าประหยัดไม่เท่า Eco นะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ โหมดสปอร์ตตัวนี้ก็เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบสปอร์ต พวงมาลัยก็จะหน่วงสปอร์ตขึ้น ช่วงล่างก็จะออกแนวสปอร์ตนะครับ ก็เน้นขับสนุกแต่ว่าอาจจะกินน้ำมันกว่าโหมดอื่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Individual นี่ก็คือสามารถปรับเองได้นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึง ถ้าเราปรับเองนะครับ สมมติว่าเราอยาก ให้พวงมาลัยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นสปอร์ตก็ได้นะครับ แต่ว่า เครื่องยนต์สปอร์ตแต่ว่าเราอยากได้พวงมาลัยแบบ comfort ก็ได้นะครับนี่แล้วก็ระบบ ESP เนี่ยเราสามารถให้มันเป็นสปอร์ตก็ได้ คือสามารถปรับเองได้หมดนะครับ จะอยู่ในโหมด Individual นะครับโหมดสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้จะมีม่านหลังไฟฟ้าด้วย เมื่อกี้ม่านข้างนะครับ มันเป็นแบบ manual ดึงขึ้นมา ม่านหลังเวลาเรากดนะครับ ตัวม่านก็จะเลื่อนขึ้นมานะครับ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ช่วย เผื่อมีแดดส่องด้านหลังนะครับนี่ ปรับเสียงปรับ volume จากตรงนี้นะครับ ตัวปรับแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ เมนูต่างๆ ตัวนี้ก็สามารถกดเข้าจากตรงนี้ได้เลยเป็นเมนูลัดที่ใช้บ่อยๆนะครับ รถคันนี้มีระบบ Apple CarPlay นะครับ เสียบสายเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเอาเมนูต่างๆของ โทรศัพท์นะครับ ขึ้นหน้าจอได้ รวมถึงแผนที่นะครับ Google Map ตรงนี้ก็ใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะฟังเพลงนะครับ ผ่านพวก JOOX หรือSpotify หรืออะไรเงี้ยครับของลูกค้าก็สามารถเอาขึ้นได้นะครับ ฟังผ่านรถได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้จะเป็นช่องสำหรับเป็น Wireless Charge นะครับ สามารถวางโทรศัพท์ไว้ ถ้าโทรศัพท์รุ่นไหนรองรับระบบชาร์จไร้สาย ตัวนี้ก็ สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับ มี Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ เวลาขับก็ ขับสนุกสปอร์ตได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับดีไซน์ด้านใน แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็น ควบคุมตัวแผงควบคุมไฟต่างๆนะครับ นี่ไฟด้านหน้าไฟส่องหนังสือก็จะออกด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่เป็นไฟ LED ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบโทรฉุกเฉินนะครับเผื่อเกิดเหตุ ที่แบบอันตรายกับลูกค้านะครับ มีคนขับรถตามเราดูน่ากลัวหรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถโทรขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ หรือเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ซึ่งเราอาจจะหมดสติไปนะครับ ก็จะมี call center แบบว่าโทรเข้ามาหาเราเลยนะครับที่รถ หรือว่าถ้าเรายังไม่ตอบสนองไม่มีการรับสายเขาก็จะ โทรเรียกพวกรถพยาบาลหรือติดต่ออะไรฉุกเฉินให้เรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมีคอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทรหา call center สอบถามเรื่องทั่วไปนะครับ หรือว่ารถเราแบบมีไฟขึ้นตรงนี้ต้องการความช่วยเหลือแบบ Star Assist อย่างเงี้ยก็โทรเบอร์นี้ได้นะครับ ตัวนี้ในรถจะมี eSIM อยู่แล้ว นะครับ เราก็สามารถขอความช่วยเหลือจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,991 ซีซีนะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะได้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 320 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดถึง 700 นิวตันเมตรกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะนะครับของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ที่ต่อเนื่องนะครับ ไม่รู้สึกสะดุดเลยนะครับ ที่ผมเคยลองขับแล้วก็อัตราเร่งดีมากนะครับ เวลาจะเร่งแซงหรือออกตัวอย่างเงี้ยสำหรับ ไฮบริดตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าทั้งประหยัดแล้วขับสนุกด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็น รีวิวนะครับสำหรับ E300e นะครับคันนี้จะเป็นรุ่น Avantgarde นั่นเองนะครับ ราคาของตัวรถจะอยู่ที่ 3,190,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID ไก่เบนซ์ครับ KAIBENZ นะครับ รีวิวนี้ก็ จะพยายามทำให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ได้ลองนั่งให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยครับเผื่อลูกค้าไม่มีโอกาสได้มาดูรถที่โชว์รูมนะครับ ก็ดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ผมเป็นเซลล์นะครับ อาจจะไม่ใช่นักรีวิว ผมต้องการที่จะขายรถนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องการที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจ Mercedes-Benz อาจจะไม่ได้ซื้อตอนนี้นะครับ หาข้อมูลอยู่ก็กดดูไว้นะครับ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยหาข้อมูลรถได้นะครับ ลูกค้าที่จะซื้อรถหรือมีรถคันเก่าจะมา turn นะครับ ตรงนี้ผมก็มีบริการนะครับ รับซื้อรถมือ 2 ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเป็น Mercedes-Benz คันใหม่นะครับสำหรับเราเวลาลูกค้ามา turn รถเราก็จะพยายามดูราคาให้ได้มากกว่า ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ยังไงสนใจ Mercedes-Benz อย่าลืมผมนะครับอำนาจ Mercedes-Benz นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ